วัสดีทุกคนวันนี้จะมาสอนรับ item ฟรีที่ต้องรับผ่าน map item ชิ้นนี้เป็น hood สีดำคล้ายๆโดมินัสเลย แต่ item ชิ้นนี้จะสวยกว่าโดมินัสแต่ item ชิ้นนี้ก็ฟรีด้วยโดมินัสจะราคาหลักล้านใช่ไหมคล้ายๆ อันนี้คล้ายๆนะคล้ายๆ แต่มันคือ hood มีลายสายฟ้าสีขาวไม่รู้นะ นี่ตอนใส่ขออภัยที่มีเสียงหมาเห่านิดนึงนะ หมาเห่าฝน นี่โอ๊ย เน็ตช้ามากไม่เป็นไร นี่ถ้าเราใส่มันจะปิดหน้าเราทั้งหมดไม่เห็นหน้าเราเลยก็คือแบบดีมากแต่รับยากไปนิดนึง วิธีการรับ item ชิ้นนี้ก็คือ ลืมบอกจำนวน item เขาแจก5,000 ชิ้น มีคนรับไปแล้ว3 ชิ้น โอเค วิธีการรับ item เข้าใน map นี้เลย เราจะทิ้ง map ไว้ให้นะกับลิงก์ item โอเค นี่คือหน้าตา map นี่5,000 ชิ้นไม่ใช่คนละอัน item ชิ้นนี้เขาแจก5,000 ชิ้น ต้องเข้าไปใน map เบลไปฆ่าคนให้ได้ 2,500 คนถึงจะได้รับ item ชิ้นนี้มาโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย